ห้องเรียนครูมนอนุบาล3/2สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่ปอในกิจกรรมคำคล้องจองหน่วยการละเล่นไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในการละเล่น เสือข้ามห้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูพี่ปอก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กอีกแล้วนะคะ ในรอบแรกคุณครูพี่ปอจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ
คำคล้องจองการละเล่นเสือข้ามห้วย แต่งโดยปนัดดา ศรียกเฮ้ง ฝึกกระโดดกับการเล่นเสือข้ามห้วย สนุกด้วยได้กระโดดแต่ละขั้น คนเป็นห้วยเพิ่มความสูงทีละชั้น ส่วนเสือนั้นต้องกระโดดข้ามให้ได้ และในรอบต่อไปให้เด็กๆอ่านตามทีละวรรคนะคะ คำคล้องจองการละเล่นเสือข้ามห้วย ฝึกกระโดดกับการเล่นเสือข้ามห้วย สนุกด้วยได้กระโดดแต่ละขั้น คนเป็นห้วยเพิ่มความสูงทีละชั้น ส่วนเสือนั้นต้องกระโดดข้ามให้ได้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มีใครตอบครูพี่ปอได้บ้างคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในตัวพยัญชนะต้นใด ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราเรียนรู้กันในตัวพยัญชนะต้นสอเสือค่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูพี่ปอค่ะ สอเสือ และจากคำคล้องจองนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่มีตัวพยัญชนะต้นสอเสือคือคำว่า สอเสือ เด็กๆออกเสียงตามเลยค่ะ สอเสือ สอสูง สอสูง และสอส่วน สอส่วน และคำศัพท์ที่เด็กๆมักเจอบ่อยนะคะ ที่มีตัวพยัญชนะต้นสอเสือได้แก่คำว่า สอส้ม สอเสื้อ สอสิงโต และสอสมุดค่ะเด็กๆ ในวันนี้เราก็เรียนรู้กันในตัวพยัญชนะต้นสอเสือนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมที่คุณครูพี่ปอแจกไปด้วยนะคะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมสนุกไปกับลูก โดยให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นประคำว่าเสือค่ะ และเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามด้วยนะคะ และในตอนที่2ให้เด็กๆลากเส้นประค่ะให้เป็นรูปเสือและระบายสีให้สวยงามนะคะ
และกิจกรรมถัดไปคือกิจกรรมคุยกับลูกค่ะ ในส่วนนี้ให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กๆ และเขียนคำตอบให้แก่เด็กๆนะคะ โดยข้อแรกค่ะ จะให้ผู้ปกครองสนทนาถามว่าเด็กๆรู้จักคำใดบ้าง ที่ขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะต้นสอเสือค่ะ และในส่วนที่สองนะคะ ให้เด็กๆชี้คำจากสมุดเล่มเล็กค่ะ ว่าเป็นตัวพยัญชนะต้นใดบ้าง ที่เด็กๆรู้จักอย่างน้อย 5 ตัวนะคะ สำหรับวันนี้ครูพี่ปอก็มีกิจกรรมเพียงแค่นี้ค่ะ ครูพี่ปอขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจในการเรียนรู้ และขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่คอยให้คำแนะนำแก่เด็กๆ และเจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปค่ะ บ๊ายบาย